ทุกทิศทั่วไทยวันนี้ค่ะจะพาไปพบกับคนต้นแบบครูผู้ก่อตั้งวงดนตรีไทยพบกับคุณชาติพัฒนกุลการกิจค่ะ
สวัสดีครับพบกับทุกทิศทั่วไทยกับผมชาติพระรัตกุลการกิจเป็นประจำในช่วงข่าวเที่ยง ThaiPBS วันเสาร์อาทิตย์นะครับตอนเด็กๆนะครับเชื่อว่าหลายคนคงเคยเรียนวิชาดนตรีไทยไม่ว่าจะเป็นเป่าปี่ตีกลอง และเครื่องดนตรีอื่นๆอีกมากมายนะครับแต่พอโตขึ้นมาแล้วก็อาจลืมกันไปบ้าง หรือฝากไว้กับอาจารย์ผู้สอนครับที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับมีครูสอนดนตรีไทยท่านหนึ่งวัย 80 ปีพูดได้ว่าทั้งชีวิตของตาท่านนี้ผูกพันกับการเล่นดนตรีไทยมาตั้งแต่เด็ก แม้ว่าร่างกายจะล่วงเลยสู่วัยชราแล้วนะครับแต่ก็ยังคงเดินหน้าในการฝึกสอนดนตรีไทยครับ คุณผู้ชมครับเสียงที่ได้ยินต่อไปนี้นะครับเป็นเสียงเพลงลาวดวงเดือนจากวงดนตรีไทยคณะลูกศิษย์วัดหนองจอกครับซึ่งส่วนใหญ่เป็นเด็กๆและเยาวชนบรรเลงเพลงนี้ครับแต่กว่าเด็กๆทั้งหมดนั้นจะเก่งจนเกิดความชำนาญและมีความสามารถออกมาเล่นงานได้ขนาดนี้ พวกเขาผ่านการฝึกฝนมากน้อยแค่ไหน และใครเป็นผู้ฝึกสอนคำตอบอยู่ในวงดนตรีไทยวงนี้ครับ ท่าทางการเล่นดนตรีไทยของเด็กๆคณะศิษย์วัดหนองจอกที่หนักแน่นและพร้อมเพรียงภายในศาลาวัดตโนดหลวงอำเภอท่ายางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้สะกดใจให้กับแขกที่มาร่วมงานศพภายในวัดแห่งนี้ครับ หลังจากทางเจ้าภาพได้จ้างมาขับกล่อมไว้อาลัยให้กับผู้ตาย หากฟังเสียงบรรเลงที่ออกมาจากเครื่องดนตรีไทยไม่ว่าจะเป็นปี่มอญ ฆ้องมอญใหญ่ เปิงมางคอก ตะโพนมอญและระนาดเอก เรียกได้ว่าวงนี้มืออาชีพจริงๆครับ แต่การออกงานในวันนี้ก็ยังไม่เข้าตาครูแพ้ว
วันนี้เราทำกันแล้ว ยังไม่ดีเท่าที่ควร เราต้องพยายามทำให้ดีกว่านี้เดี๋ยวกลับไปพร้อม ไปซ้อมกันใหม่ที่บ้าน แล้วต้องให้ดีกว่านี้เพื่องานหน้าจะได้มีการ บรรเลงดีกว่านี้อีก
ยังไม่ทันหายเหนื่อยจากการออกงานตลอดทั้งวัน เด็กๆทุกคนก็ต้องกลับมาฝึกดนตรีไทยอีกครั้ง เนื่องจากครูแพ้วมองว่าการแสดงในวันนี้ยังไม่เต็มที่เท่าที่ควร
ไหนไหนดังๆหน่อยดังๆจัด พักตอนอีกเที่ยว มือพยายาม โดเร มีเลโดมีเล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  เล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  เล
เมื่อกี้ยังเห็นบนอยู่ว่าเหนื่อยไม่ใช่หรอ
ใช่ครับ
เหนื่อยไหม
ตอนนี้ก็ไม่เหนื่อยแล้วครับ
เมื่อกี้เหนื่อยไหม
เมื่อกี้เหนื่อยบ้างครับ
อะไรครับทำไมถึงมาชอบเล่นดนตรีไทยฮะ
พอฟังเพลงแล้ว ชอบครับ ใจเย็นดีครับ
ตอนที่เราตีระนาดแต่ละครั้งเนี่ยเรานึกถึงอะไรฮะ
ก็นึกถึงที่ตาแพ้วเขาบอกอะว่าต้องตียังไง แล้วก็ จำตัวโน้ตที่เขาบอกให้ได้
มันยากไหมฮะตีระนาด
ก็ถ้าทำดีมันก็ไม่ยากหรอกค่ะ
แล้วก็ตาแพ้วเป็นคนยังไงบ้างครับ
ก็นิสัยดี ก็ใจดีด้วย
ดุไหมครับ
ก็ถ้าเราทำไม่ดีเขาก็ดุค่ะ
คุณตาฮะเมื่อกี้เด็กๆก็ไปเล่นที่งานศพมาแล้วทำไมไม่ให้เด็กพักผ่อนบ้างฮะยังจ้ำจี้จ้ำไชเข้มงวดให้เด็กสอนดนตรีไทยอีกฮะ
ก็ต้องมาตึกซ้อมอยู่ประจำพอกลับแล้วมีเวลา มาซ้อมให้มันเกิดความเชี่ยวชาญ
ครับ
มันมีของใหม่ที่เราไม่ได้เล่นอะไรมันจะต้องมาคอยตึกซ้อมไว้ มันถึงจะมีความแม่นยำ
ครับ ไม่เหนื่อยเลยครับผมเห็นน้องๆก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
เหนื่อยก็เป็นธรรมชาติ
ครับ
ก็ดนตรีไทยมันเป็นของชอบนะ
ครับ
มันเป็นของชอบถ้าขาดนตรีไทยก็หมายความว่าถ้าตายก็หมดแล้ว
ครับกว่า30ปีแล้วที่สอนดนตรีไทยกับเด็กๆใช่ไหมฮะ
35 ปีเนี่ย
35ปีคุณตาได้อะไรกับการสอนดนตรีไทยอะครับ
35 ปี ได้แต่ความดีไว้ในใจ แต่เด็กมีความดีออกไปกินไปใช้ไปสามารถสร้างหาเงินหาทองกันได้เยอะแยะ แต่ว่า ครูผู้สอนนี้ เป็นสบายใจว่าสอนเด็กออกไปแล้วมีความรู้คือว่าเด็กที่มาเรียน เราไม่ได้จ้าง หรือไม่ต้องเสียค่าจ้าง
ครับ
เราสอนให้ฟรีๆเป็นวิชาที่เราปล่อยไปให้
ครับ ครับ
เพราะว่า ถ้าเราล้มหายตายจากมันจะได้รำลึกถึงเรา
ครูแพ้วจบการศึกษาชั้นป .4 โรงเรียนหนองจอกศรีสันพาณิชย์ครับ หัดเล่นดนตรีไทยตั้งแต่อายุ 14 ขวบ เครื่องดนตรีชิ้นแรกที่หัดเล่นคือฆ้องมอญ ด้วยความชื่นชอบการเล่นดนตรีไทย ทำให้ครูแพ้วขวนขวายไปเรียนดนตรีไทยตามสถานที่ต่างๆ จนกระทั่งปี 2521 ได้เปิดสอนดนตรีไทย โดยใช้ชื่อวงว่า ลูกศิษย์วัดหนองจอก ทำให้ปัจจุบันในขณะนี้มีลูกศิษย์แล้วถึง 5 รุ่นด้วยกัน เห็นไหมครับว่าวัยชราของตาแพ้วไม่ได้เป็นอุปสรรคในการสอนดนตรีไทยให้กับเด็กๆนะครับผมก็นับถือตาแพ้วจริงๆครับที่ยังคงเดินหน้าสืบสานอนุรักษ์การเล่นดนตรีไทยไม่ให้สูญหายไปจากชุมชนครับช่วงทำกินทั่วถิ่นพูดถึงประโยคที่ว่าหน้างอคอหักหลายคนร้องอ๋อและนึกถึงปลาทูแม่กลองนะครับขึ้นมาทันทีแต่กว่าจะเป็นปลาทูที่มีรสชาติอร่อยเนื้อนุ่มและเป็นที่ต้องการของตลาดเขามีวิธีการทำอย่างไรบ้างไปติดตามกับคุณอาทิตยาวิชิตานุรักษ์ครับ
นี่ปลาของที่ไหนคะ ขายยังไงอะคะ แล้วทำเองหรือเปล่าคะ หรือว่ารับมาเหรอคะ ที่บ้านทำเอง ถ้าหนูอยากจะไปดูขั้นตอนการทำจะได้ไหมคะ
ได้สิ ไปดูกันนะ
ค่ะ
ทำกันเองแล้วแต่หลังเที่ยงคืนนะ
ได้ค่ะ จากนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าปลาทูแม่กลองที่ว่าหน้างอคอหักเป็นยังไงค่ะ สำหรับการทำปลาทูที่นี่นะคะ เราก็จะเริ่มทำกันตั้งแต่ประมาณตี 2เพื่อที่จะให้ได้ปลาทูที่สดใหม่แบบนี้ล่ะค่ะ ไปส่งให้กับตลาดในช่วงเช้าวันนี้นะคะ
ปลาทูสดๆจากทะเลจะถูกนำมาผ่านกระบวนการแปรรูป โดยขั้นตอนแรกของการทำปลาทูนึ่ง จะต้องนำปลามาควักเอาไส้ออกก่อนค่ะ จากนั้นจะนำไปล้างในน้ำเกลือประมาณ 1 นาที เพื่อทำความสะอาด นอกจากนี้น้ำเกลือยังช่วยเคลือบผิวปลาให้เงางามน่ารับประทาน เมื่อล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะถึงขั้นตอนสำคัญคือการหักคอปลาทู ซึ่งจะใช้ฝ่ามือในการกดบริเวณหัวของปลาทูให้งอลง เพื่อใส่ในเข่งได้สวยงามทำให้ปลาทูของที่นี่แตกต่างจากที่อื่น จนกลายเป็นเอกลักษณ์ของปลาทูแม่กลองที่มีลักษณะหน้างอคอหักค่ะ
ทำไมปลาทูที่นี่ถึงต้องหน้างอคอหักอะคะ
ทำไมถึงต้องหน้างอคอหัก เอกลักษณ์ของแม่กลอง
ค่ะ อันนี้ก็คือเราก็ต้องมา คอ ค่ะ แล้วปลาทูแม่กลองเนี่ยมันมีความแตกต่างจากที่อื่นยังไงอะคะ
มันเป็น ปลา กินตมไง
ค่ะ
กินตมใช่ไหม
ค่ะ
กินมันเป็นดินอ่ะ
ค่ะ
ถ้าปลาที่อื่นเป็นดินทรายใช่ไหม
ค่ะ
บ้านเรามันดินเป็นดินตมเนี่ย
รสชาติมัน
จะอร่อยกว่า มันจะมัน ถ้าปลากินทรายเนี่ยมันจะแข็งกระด้าง
อ๋อค่ะ
ปลาทูที่ลงเข่งเรียบร้อยแล้วจะถูกนำมาเรียงในเตาซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่มีลักษณะเป็นโครงเหล็กทรงกลมสำหรับเรียงเข่งปลาทูเพื่อนำไปต้ม1เตาจะใส่เข่งปลาทูได้ประมาณ 70-80 เข่ง จากนั้นนำไปต้มในหม้อขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่บนเตาที่ก่อขึ้นด้วยปูนซึ่งเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้าน ประมาณ3 นาทีก็จะได้ปลาทูนึ่งที่มีรสชาติอร่อยพร้อมส่งขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าแล้วค่ะ เดิมที่แม่กลองนะคะจะมีโป๊ะปลาทูมากกว่า100โป๊ะก่อนจะค่อยๆลดจำนวนลงจนปัจจุบันเหลือโป๊ะปลาอยู่เพียงไม่กี่แห่งเพราะปลามีจำนวนลดลงส่วนหนึ่งมาจากถูกทำลายแหล่งอาหารและที่วางไข่
ลดไป เยอะเหมือนกัน
ค่ะ
ลดไปเยอะเหมือนกัน
มาจากอะไรคะทำไมคนถึงทำกันน้อยลง
ก็ปลาชักหายากขึ้น
ค่ะ
ก็บางคนก็ไปประกอบอาชีพอย่างอื่นกันบ้าง
อืม ปลาหายากขึ้นอย่างนี้นี่ก็คือราคาของปลาเองก็จะต้อง
แพงขึ้น
ค่ะ แล้วอย่างนี้ทำยังไงอะคะในเมื่อต้นทุนมันสูงขึ้น
ก็เราก็ขายแพงขึ้น ก็ขายได้
ปลาทูแม่กลองเป็นปลาน้ำตื้นที่มีแหล่งอาหารอุดมสมบูรณ์มากกว่าจึงมีรสชาติอร่อยมันและเนื้อเยอะกว่าปลาจากที่อื่นจนได้ชื่อว่าเป็นของดีเมืองแม่กลองจังหวัดสมุทรสงครามมานานหลายสิบปีค่ะ
เห็นปลาทูแล้วก็อยากนำมาทอดกรอบๆกินกับน้ำพริกกะปินะครับมื้อเที่ยงนี้ใครยังไม่มีเมนูขอแนะนำเมนูนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับผมชาติพัฒนกุลการกิจขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ดนตรีไทย มันเหมือนลมหายใจของเราแต่ถ้าว่ามันขาดดนตรีไทย ก็เหมือนเราดับไปแล้ว ฉะนั้นการเล่นดนตรีไทยต้องรักษากำลังข้อกำลังลมความสามารถของดนตรีไทยเอาไว้ถ้าหมดดนตรีไทยเหมือนเราดับแล้ว